ที่มาสนับสนุนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะเป็นการฝึก ทบทวนที่นู่นนะครับ ว่ากองร้อยควบคุมฝูงชนเนี่ย ของจังหวัดสงขลาเนี่ย เป็นกองร้อยควบคุมฝูงชนที่แข็งแกร่งวินัยดี ฝึกได้เร็ว เนี่ยบอกไปเลยผู้การชอบ นะ ฝึกอุปกรณ์มือเปล่าเพื่อให้รู้ลูกหนัก ถ้าครั้งที่5แล้วดีหรือไม่ดีเราก็ต้องพอละ เดี๋ยวจะหลง นะครับ ก็การสุดยอด นะผู้การก็จะขอดูก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละ
แถวของหมวด2เป็นหลักมันก็จะเป็นแนวเดียวกันทั้ง3หมวดนะครับ ส่วนปลายแถวก็ไล่ดู ตอนนี้
บีบเข้ามาหมวด2อยู่ตรงกลางนะครับเคาะโล่เสียงดังร้อยมาจ้า ร้อยมาจ้า ดูแนวครับดูแนว ร้อยมาจ้าชัดเจนนะครับ พวกท่านชำเลืองนะครับชำเลือง ร้อยมาจ้า เคลื่อนที่ถอยหลัง5 เมตร ถอยหลัง5 เมตร ที่2นะครับทำหน้าที่รักษาพื้นที่ นะครับ
ขอให้พี่น้องชุมนุมด้วยความสงบครับ
รวมเพราะบทหนึ่งเห็นว่าเข็มขัดเดี่ยวใช้ไม่ได้ผลลำดับต่อไปจึงสั่งให้ใช้เข็มขัดคู่ เพื่อให้แนวต้านกระชับมากขึ้น
มีเสียงโป๊ะแปะอีกนะครับ
พื้นที่ที่เรานัดกันตามข้อเรียกร้องนะครับเราอยากเดินทางไปถึงเพื่อวันนี้ หมดสองเรื่องเยี่ยม
เคลื่อนที่กดดัน10 เมตรปฏิบัติ
ไม่ได้ไม่รับ ไม่ได้ไม่รับกองร้อยวันนี้ครับพี่น้อง
เริ่มต้นเลยเนี่ย นะครับเมื่อม็อบเดินเข้ามาเนี่ยนะก็จะต้องจัดชุดเจรจาต่อรองนะครับคุยกับเขาให้เลิก คุยต้องตามกฎหมายอย่างสงบนะครับโดยจัดชุดคัดกรองถอนชุดคัดกรองพอถอนชุดคัดกรองเนี่ยแล้วก็เริ่มต้นด้วยหมวดหนึ่งหมวดหนึ่งก็จะสั่งจับเข็มขัดเดียวหนึ่งครั้งตอนนอกหมวด3นะครับงั้นก็ต้องหมวดหนึ่งก็จะไปหนุนตอนนอกหมวดหนึ่งจับเข็มขัดคู่ อีกหนึ่งครั้ง โอ้ไม่ไหวไม่ไหว สำหรับวันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา เราเนี่ยมาดำเนินการฝึกวันนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับถ้าเผื่อมีเหตุใดๆนะครับหรือ ส่วนกลางต้องการกำลังสนับสนุนเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเคลื่อนกำลังเข้าไปสนับสนุนนะครับการฝึกนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกตามลำดับขั้นตอนกฎการใช้กำลังทุกอย่างนะครับโดยเน้นหนักในด้านการประชาสัมพันธ์เป็นหลักใหญ่ครับ